ร่วมฟื้นฟูโดย ที แอนด์ บี Solution เผลอแป๊บเดียวเราก็มาถวายปัจจัยกันถึงวัดที่สี่ นั่นก็คือวัดเกาะเทโพนั่นเองค่ะ สภาพน้ำท่วมขังยังคงเหลือร่องรอยของฝันร้ายให้เราเห็นอยู่เพียบเลยนะคะ แต่ทุกอย่างกำลังจะผ่านพ้นไปด้วยดี ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะคะ และแล้วภารกิจของชาวต้มยำในวันนี้ก็มาจบกันที่วัดอัมพวันแห่งนี้ละค่ะ ต้องขอบอกว่างานบุญของเราครั้งนี้ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติและศาสนานะคะ แค่มีแรงใจและแรงศรัทธาก็มาอิ่มบุญกันได้ทั้งนั้นค่ะ
Hi Morten, how do you feel about this trip?
Yeah, it feels great to be here to see how it was. The water is was very high and the people uh, suffer a lot.
Yeah.
Yeah,
And
and I'm happy to be part of it, to see it and help the people.
ค่ะหลังจากเราได้ทำบุญครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากวัดทั้งห้าเราก็จะไปกันต่อที่จ่าพงโฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวตามเรามาเลยนะคะ
เรามาถึงจ่าพงโฮมสเตย์กันแล้วค่ะ หลังจากได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่นานสองนาน วันนี้จ่าพงก็ฟื้นฟูโฮมสเตย์แห่งนี้ให้มีชีวิตขึ้นใหม่ พร้อมต้อนรับการมาเยือนของชาวต้มยำในวันนี้ค่ะ
ใครที่สนใจจะมาชมบรรยากาศ พื้นที่การเกษตรนะฮะไร่นาหรือว่ามีแม่น้ำล้อมรอบ สองสายนะคือแม่น้ำสะแกกรังและเจ้าพระยานะครับ เป็นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เป็นเกาะสีเขียวทั้งปีนะฮะเป็นเป็นสถานที่พักที่ไม่ไกลเมืองนะฮะห่างจากเมืองเป็นสามกิโลเมตรเองนะครับ ก็เชิญชวนครับเชิญเชิญมาเที่ยวที่เกาะเทโพนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้ตระเวนทำบุญกันเรียบร้อยแล้ว เราจะขนสัมภาระมาพักที่จ่าพงโฮมสเตย์ แล้วเราก็จะไปพักผ่อนกันที่เชเอมสปากันต่อค่ะ
กว่าจะผ่านคิวนี้ไปได้ ก็ทำเอารุ้นกันตัวโก่งกันทั้งคณะเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาพี่นุชไปผ่อนคลายกันที่สปาโอท็อปบ้านชะเอมกันก่อนดีกว่าค่ะ ขอบอกก่อนเลยนะคะ หากใครแวะมาเยือนสปาแห่งนี้แล้ว นอกจากจะได้รับการบริการที่แสนประทับใจแล้วเนี่ย ร้อยทั้งร้อยจะต้องเคลิ้มไปกับกลิ่นหอมๆจากผลิตภัณฑ์ชะเอมสปานะคะ ทั้งครีมสบู่แชมพู น้ำมันหอมระเหย เจลสครับผิวหน้าผิวกายขัดขี้ไคล โอ้ยสารพัดเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าต้องมาดูให้เห็นกับตาดีกว่าค่ะ หลังจากเลือกซื้อเลือกชมสินค้าจากชะเอมสปากันสมใจแล้ว เราก็มาปิดท้ายโปรแกรมวันนี้กันด้วยเมนูรสอร่อย ที่ตั้งวงล้อมกันสบายสบายสไตล์ชาวบ้านแบบนี้ แหมได้บรรยากาศจริงๆเลยค่ะ ร่วมฟื้นฟูโดย Modern The Wedding Studio